Come on, come on, and come on, and just rock.
Rock the party.
สวัสดีค่ะ ไก่ค่ะ จากฟอร์ดรุ่งเจริญเทพารักษ์นะคะ วันนี้ไก่ก็จะมาส่งมอบเจ้ารถคันนี้เลยค่ะ ให้กับลูกค้านะคะ คุณรณฤทธิ์ลูกค้าท่านนี้ได้เดินขึ้นมาที่โชว์รูม เพื่อให้ไก่แนะนำรถคู่ใจไก่แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะกระบะ DBL XLT ค่ะ 6 speed นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 889,000 บาทค่ะ เรามาดูกันว่าวันนี้ไก่ใส่อะไรให้กับคุณรณฤทธิ์บ้าง ด้านหน้านะคะลูกค้าด้านหน้าจะเป็น ชุด กันชนหน้าฮอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดใหม่ค่ะ มาพร้อมกับอักษรโลโก้ FORD Ford สีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟ 3 ดวงเป็นไฟสีส้มค่ะ แล้วไก่ก็ใส่อักษรอะคริลิกเรนเจอร์ที่ฝากระโปรงหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และมาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ ไฟค่ะเป็นไฟสีดวงตรงไฟตัดหมอกค่ะลูกค้า แล้วมาพร้อมกับคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อของเราจะเป็นแบบ 6 นิ้วเรียบค่ะ กับชุดฮอกของเราเลย แล้วรุ่นนี้นะคะ คุณรณฤทธิ์ได้ request มาอยากได้ยกนะคะ ไก่ยกให้หน้า 3 หลัง 2 พร้อมกับเสริมปีกนกคู่หน้าและรองก้อนค่ะ ส่วนโช้คนะคะเราใช้ของเดิมเพราะของเดิมเรา monotube อยู่แล้ว ดีอยู่แล้วค่ะ มาดูที่แม็กยางกันค่ะ แม็กยางนะคะ แม็กตัวนี้จะเป็นแม็กที่ออฟเซต-24 -33 นะคะ เป็นแม็กของ Oasis ค่ะ พร้อมกับหน้ายางใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ จะเป็นออฟโรดเน้นเกาะถนนยึดเกาะถนนได้ดีเลยค่ะ ลูกค้า ไก่ก็ใส่ครอบมือจับให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีราวหลังคานะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถสีดำและด้านหลังจะเป็น roll bar ค่ะ ตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็ก Outlander นะคะ ตัวนี้จะเป็น แบบ 4x4 ออฟโรดมาให้สไตล์นี้เลย แล้วเราก็มาดูนะคะ ด้านหลังไก่ก็เปลี่ยนให้แล้วค่ะ จะเป็น กันชนท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายเหล็ก Outlander มาพร้อมกับห่วงแดงโอเมก้านะคะ และก็ไฟส่อง ป้ายทะเบียนค่ะ แล้วไก่ก็ครอบให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นครอบฝาท้ายดำนะคะ ลูกค้า request อยากได้ดำด้านไก่ก็จัดให้เลยค่ะ พร้อมกับอักษร อะคริลิกเรนเจอร์ตัวนี้จะเป็นสีเงานะคะ เพื่อตัดเฉดให้กับตัวรถให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ครอบพร้อมกับไก่ก็ครอบฝาท้ายให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดู ด้านในกันค่ะลูกค้าแถว 2 นะคะ แถว 2 ของเรานะคะ ก็จะมีแอร์นะคะ ตัวนี้สามารถ แยกและก็ปรับแอร์ได้เองเลยค่ะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วเรามาดูภายในกันค่ะ ภายในนะคะ จะเป็นเบาะกำมะหยี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ พรีเมียมจากโรงงานเลยค่ะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น และมาพร้อมนะคะกับจอค่ะ Sync 4A นะคะ ตัวนี้จะเป็นภาษาไทย แล้วก็จอขนาด 10 นิ้วเลยค่ะ รองรับได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ มาพร้อมกับ Wireless Charger เกียร์ของเราก็จะเป็น เกียร์ 6 speed นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ให้พละกำลังสูงสุดถึง 170 แรงม้า พร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้า มัลติมีเดียฟังก์ชันของเราเหมือนเดิม และหน้าปัดเรือนไมล์ของเราก็กว้างถึง 8 นิ้วเลย สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดติดต่อไก่ได้ที่ช่องทางนะคะ คือเพจ Ford Pro DD นะคะ หรือจะเป็น Facebook ไก่ Ford ไม่ไก่กาของไก่ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube ของไก่ Ford กอไก่ไม่ไก่กา หรือติดต่อที่เบอร์ 0645411745 สำหรับวันนี้ไก่ก็รอส่งมอบคุณรณฤทธิ์นะคะ เรามาติดตามกันต่อใน คันหน้านะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
Come on, come on, come on, and just rock.
Rock the party.